Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ ประจำช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในคลิปวิดีโอความรักดูได้ในทุกๆสถานะอย่างละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่นะคะ หรือรักที่ไม่ชัดเจน ของชาวราศีพฤษภประจำช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานหลักพลังงานรวมนะคะ พื้นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ เป็นช่วงเวลาที่สิ่งใดที่คุณพยายามทุ่มเทมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความรักหรือเรื่องใดก็ตามนะคะ ความสำเร็จความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เต็มไปด้วยความราบรื่นและเต็มไปด้วยบริวาร คนรอบข้างที่พร้อมจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ สิ่งร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นความวิตกกังวลหลายๆอย่างเนี่ยเรากำลังจะปลดล็อกหัวใจได้นะคะ หรือว่ากำลังจะปลดล็อกจากความทุกข์ตรงนี้ได้ ได้เจอกับแสงสว่าง ได้เจอกับสิ่งดีๆนะคะ ความสมหวังความราบรื่นเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนประจำช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรามาดูพลังงานคนโสดกันบ้างนะว่า พลังงานคนโสดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนโสดชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะหนึ่งเหรียญ อื้อหือ ใบแรกมาดีเลยนะ ช่วงนี้นะคะ สี่ไม้เท้า พลังงานความรักก็โดดเด่นด้วยนะ The Emperor นะคะ แล้วก็ สามไม้เท้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ย เราอาจจะจมอยู่กับความโสดมานาน เพราะความกลัว เพราะความวิตกกังวล ไม่กล้าที่จะเปิดใจ หันหลังให้กับความรักมานานนะคะ ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ไปโฟกัสความสำเร็จกับชีวิต พอเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ หลายๆท่านเนี่ย อาจจะมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานแล้ว มันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความเหงา แล้วก็เลือกที่จะเปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดรับสิ่งใหม่ๆต้องการใครสักคนที่เข้ามาแล้วเยียวยาความรู้สึกคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต คนที่เขาต้องการความชัดเจน คนที่เราเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ตรงสเปคมาโดยตลอดเลยนะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาพูด เข้ามาคุย และการเข้ามาเนี่ยเป็นการเข้ามาพร้อมกับความชัดเจนด้วย ต้องการที่จะเข้ามาจีบคุณแบบ เขาเรียกว่า มีความ มีความพร้อมอะค่ะ ที่อยากจะเป็นแฟน อยากจะเป็นคู่ชีวิต อาจจะแสดงความชัดเจนตั้งแต่ต้น หรือแม้กระทั่งนะคะ มาเปย์ ให้ความสำคัญอะไรกับเราจนเรารู้สึกได้อะค่ะว่าเราควรที่จะต้องเปิดใจแล้วขนาดนั้นเลยนะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูนะคะ หรือพลังงานของคนที่อายุมากกว่า อายุแตกต่างกันมากๆ หรือคนที่มีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะไกลไปกว่านั้นนะ นะคะ หลายๆท่านเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจะได้พูดคุยกับคนที่อยู่ทางไกลเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ และการเข้ามาของเขาเนี่ยก็ต้องการที่อยากให้คุณมั่นใจ อยากให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเข้ามาด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ มีปลายทางที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเนาะ อืม แฮงแมนนะคะ ใครที่กลัวความรักมาเยอะๆ ปิดกั้นตัวเองมานานนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าแขวนตัวเองไว้กับความโสดมานานๆเนี่ย ไม่กล้าที่จะเปิดใจเนี่ยคงจะถึงเวลาแล้วนะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ Justice นะคะ จะเจอคนที่ถูกใจตรงสเปคคุณในทุกๆมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นทัศนคตินะคะ หรือว่าภาพลักษณ์เนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้เปิดใจในการเรียนรู้ในการพูดคุยหรือในการสานสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ว้าว The Lover มาด้วยนะคะ แล้วก็ แปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกการเข้ามาของเขาเนี่ย คือเข้ามาพร้อมที่จะ พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ พร้อมที่จะเกิดการเติบโต จีบแบบมีความมั่นใจมากๆ จีบแบบต้องการที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะ แล้วก็ เราอาจจะมีเกณฑ์ได้เปิดใจพูดคุยกันก็เป็นไปได้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็จะได้เจอกันจากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่มันเหมือนๆกัน ทำให้เราได้ไปเจอกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันตามหาอะไรบางอย่างที่มันคล้ายกัน แล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างมันมีความลงตัวได้สานสัมพันธ์ได้เปิดใจในการคุยในการคบ นะคะ และมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ความรักที่ชัดเจน หลายๆท่านจะเจอคู่แท้ในช่วงเดือนนี้แล้วนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ใครโสดอยู่ก็จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ จะได้อาจจะมีเกณฑ์ได้ถึงขั้นคบกันเป็นคู่ชีวิตแบบแต่งงานนะคะ ทำทุกอย่างถูกต้องตามประเพณี ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกเงื่อนไขทุกขั้นตอนนะ เรามาดูคนมีแฟนกันบ้างนะคะว่าคนมีคู่คนมีแฟนนี่เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย คนมีคู่คนมีแฟนนะคะ Temperance มา สิบเหรียญ เด็กดาบ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ สำหรับคนมีคู่คนมีแฟน ใครที่มีปัญหาใครที่มีประเด็นยิบย่อยนะคะ ปัญหาจุกจิก อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ต่างฝ่ายต่างเหมือนไม่มีใครยอมใครมาโดยตลอด ต่างฝ่ายต่างปรับต่างจูน พยายามที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไอ้คำว่าโอกาสมันอาจจะเกิดขึ้น แต่บางทีเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เต็มที่กับการที่เราจะสามารถให้โอกาสเขาได้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยคุณก็จะปล่อยวางมากขึ้นนะ แล้วคุณก็จะเห็นมากขึ้นถึงความพยายาม ความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ การปรับเปลี่ยนตัวเองของเขาจริงๆ ที่พร้อมจะเป็นครอบครัวที่ต้องการ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงจริงๆ การปรับเปลี่ยนนิสัยต่างๆ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวคนรักมากขึ้น หากใครมีปัญหากันนะคะ จะได้ปรับความเข้าใจ จะได้พูดคุยกันนะคะ เราก็จะมีการได้กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นคู่ชีวิตที่ดีกันแบบเดิมนะคะ มีการ พยายามที่จะเรียนรู้ในข้อเสียของกันและกัน ปัญหาใดที่มันเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ย ทั้งคู่ก็จะเริ่มปล่อยวางมากขึ้น มองหาเป้าหมายความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเติบโตแล้วก็มั่นคงมากกว่านี้นะคะ รักของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ จะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ มีเวลาเอาใจใส่กันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้นยิ่งใครนะคะ ที่วางแผนการมีครอบครัว วางแผนในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงาน หรือการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานเนี่ย ก็จะมีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวารก็จะสมหวังแล้วนะ ใครพยายามมานานแล้วนะคะ เราอาจจะยังไม่ติดนะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆ ได้รับการรักษาหรือว่าการดูแลอย่างถูกวิธี ก็เป็นช่วงเวลาแล้วเนาะ ที่จะสมหวังกับสิ่งสิ่งนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ใครกำลังรอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวารเนี่ย สมหวังแน่นอนนะคะ มี The Hierophant นะคะ มีราชาไม้เท้า แล้วก็มีสองถ้วยนะ รักค่อนข้างที่จะสดใสงดงามมากขึ้นนะคะ นะ ได้พูดคุยกันดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสไปทำบุญร่วมกัน มีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันออกเดท ไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกัน ยิ่งใครที่อยู่ไกลกันเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเจอกัน ได้นัดออกเดทกันนะคะ หาเวลามาเจอกัน ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็จะเริ่มลงตัวมากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใกล้ชิดกันกับคนรักมากขึ้นกว่าเดิม แล้วที่สำคัญเนี่ย เราก็จะคุยกันแล้วเหมือนรู้เรื่องมากขึ้น ไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น คนรักสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ หลายๆท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนู ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะ อ่า หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ แต่อยากจะบอกเลยว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันลงตัว ทุกอย่างเลยนะคะ และก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับความรัก มีความหวือหวา มีความกระชุ่มกระชวยหัวใจเรื่องใดที่มันเป็นอดีต ที่เราอาจจะมีประเด็นกันมา ก็จะได้เคลียร์ จะได้ปล่อยวาง จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับคนมีคู่มีแฟน เรามาดูรักที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะว่าคนที่ตกอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภรักที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีเด็กเหรียญมานะ จุดเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายอาจจะมีนิ่งๆเงียบหายกันไปสักพักแล้วไหม ให้เห็นพลังงานของการมาแอบส่องแอบดูแอบติดตามมากขึ้นนะคะ ต้องการที่จะเรียนรู้มากขึ้น หรือความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันครึ่งครึ่งกลางๆ กึ่งเพื่อนกึ่งแฟน มีความสัมพันธ์ที่บางทีเราเองก็คาดเดาไม่ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะมาหาเราหรือเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยในสถานะไหนกันแน่นะคะ มี The Fool นะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยหรือพลังงานของคุณนะคะ เราก็จะเริ่มเจอกับความรักที่เหมือนเรา เริ่มเห็นปลายทางมากขึ้น เขาเริ่มกล้าเข้าหาคุณมากขึ้น เริ่มส่อง เริ่มดู เริ่มสังเกตศึกษาคุณมากขึ้นกว่าเดิม อยากที่จะเปิดใจกับคุณ เริ่มมีเหมือนพูดอะไรบางอย่าง สื่อให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเกิดขึ้น หลายๆท่านนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการได้เดินทางไปเจอกันนะคะ นัดเดท ใช้เวลาดีๆร่วมกัน ออกไปเที่ยวร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีรางวัล มีของขวัญ มีอะไรบางอย่างที่เป็น เป็น เอ่อ สัญญาใจที่จะทำให้คุณเนี่ยนะมั่นใจได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในปลายทางคุณจะไม่ถูกเท คุณจะไม่ถูกทิ้งอย่างแน่นอนนะคะ The Empress ออกมาอีกแล้วนะ ความสมหวังในความรัก ความราบรื่นในความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีพฤษภกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไอความที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เรากำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไหม ต่างฝ่ายก็ต่างกลัว ต่างฝ่ายก็แอบส่องกันมาโดยตลอดนะคะ เราจะสบายใจได้แล้วนะ ทุกอย่างมันจะเริ่มมีความสมบูรณ์ ทุกอย่างมันจะเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ มีอัศวินเหรียญ ความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น The Lover มาอีกแล้วนะคะ พลังงานความรักก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนาะ คิงไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Temperance นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะมีความชัดเจน จะเป็นจุดเริ่มต้น จะได้เปิดใจในการคบกัน เปิดใจในการมีสถานะร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ ได้พูดได้คุยกันแบบจริงจังนะคะ หรืออาจจะมีการได้เปิดตัวกับครอบครัวเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่ว่าเขาอาจจะต้องการ ให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเขาว่าเขาไม่ได้เข้ามาหลอกคุณนะ หรือเหตุการณ์อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยดีมากๆเลยนะ ใครที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะได้เป็นการเริ่มต้นในการศึกษาเรียนรู้กันในสถานะคนรักแบบมีสถานะนะคะ พร้อมที่จะเปิดตัวแล้วเนาะ ความรักในครั้งนี้ได้ไปเที่ยวได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วนะคะ เราก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกันมากขึ้น ทุกอย่างก็จะเกิดความราบรื่นเกิดขึ้นนะคะ จะมีความรู้สึกที่หัวใจจะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวามากๆขนาดนั้นนะ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้รู้สึกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันพิเศษไปหมด มันจะค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน แต่ความค่อยๆเนี่ยจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ความชัดเจนที่ว่าก็อย่างที่บอกไปเนาะ อาจจะเริ่มจากการเปิดตัวนะคะ ทำให้เราเนี่ยก็พอจะมั่นใจได้แหละว่าในการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะมีการได้ไปต่อแน่ๆอยู่แล้วเนาะ หรือได้เปิดตัวกับผู้ใหญ่นะคะ ได้เข้าไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าจะสมหวังแล้วนะ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะมีสถานะที่เราพอจะบอกคนอื่นได้แล้วนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้นะ สวัสดีค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดในการติดต่อทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือ Instagram นะคะ ไว้ให้ด้านล่าง สวัสดีค่ะ